โอเคครับ เดี๋ยวเราขอมาคั่นเรื่องกันที่ prepositional phrase กันก่อนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่า preposition คืออะไร preposition นะครับ มันคือเอ่อคำเขาเรียกนะ บุพบท บุพบทนะครับ ที่เอาไว้เชื่อมความหมายเชื่อมประโยคอะไรให้มันชัดเจน หรืออธิบายขยายความให้มันเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีคำว่า to, of, by, about, at, before, after, behind, during, far, from, in, over, under แล้วก็ with นะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งอ่ะคราวคราวนี้เราเปลี่ยนชื่อมาเป็น prepositional phrase หรือคือวลีหรือสำนวนนะครับ ที่ใช้บุพบทเป็นตัวเชื่อม มันคืออะไร มันคือกลุ่มคำครับที่เริ่มต้นด้วย preposition ครับ และจบด้วยคำนาม สรรพนาม หรือกลุ่มวลีนาม หรือ noun phrase นั่นเอง นามวลีเขาเรียกว่านามวลีเนาะ อืม ประมาณนี้ ที่เราใช้ prepositional phrase เพื่ออะไร ก็เหมือนกับไอ้ก่อนหน้านี้ครับ เราก็ใช้เพื่อที่จะขยายความครับ เราใช้เพื่อที่จะขยายความว่า เออ เราจะทำเพื่ออะไร ทำเกี่ยวกับอะไร ทำกับใคร ทำก่อนไหม หรือหลังอะไร ก่อนอะไร หลังอะไร ระหว่างอะไร อะไรพวกนี้ครับ จะเป็นการขยายความให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็มักจะตอบคำถามในประเภทคำถามที่เป็น where ก็คือเมื่อที่ไหน แล้วก็ when เมื่อไหร่ พวกนี้นะครับ อาจจะเป็นการขยายความเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ อาจจะเป็นการขยายความเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคำนาม สรรพนาม หรือว่า adjectives adverb หรือ verbs ก็ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจดตรงนี้กัน ในการตอบนะตอบเป็น where หรือ when ซะเยอะนะครับ เพื่อเป็นการอธิบายขยายความมากขึ้นเนาะ โอเค สมมุติ เอ่อ เมื่อกี้ลองคิดตัวอย่างมาเล่นๆนะครับ สมมติว่ามีคนถามว่า เฮ้ย คุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับอะไรอ่ะ แล้วเราก็บอกว่า I read a book จริงๆ แล้วประโยคมันจบแค่นี้ใช่ไหมครับ I read a book มีประธานและเรียบร้อย มี verb และเรียบร้อย อันนี้ a r เป็น article นะครับ แล้วก็ book คือคำนาม article อะคือไว้บอกว่ามันมีแค่จำนวนเดียวเนาะ โอเค คราวนี้เราจะต้องอธิบายต่อว่า แล้วหนังสือมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ หนังสือก็อาจจะบอกว่าอ่ะ about นี่ครับ มาละ about history about history เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะ about history ตรงนี้ครับ มันคือ prepositional phrase มันคือ prep phrase เรียบร้อย เพราะใช้ในการขยายอธิบายว่าหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไร นี่ฮะ ขยายความนะคำนาม เฮ้ยว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง เนาะ ซึ่งถ้าเกิดแยกย่อยออกมาอีก about อันนี้คือ preposition ครับ ส่วน history อันนี้ก็คือเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นกรรม เช่นกัน ทำหน้าที่เป็นกรรมอ๋อแต่ว่า history อันนี้มันไม่ใช่กรรมนะครับ เป็นแค่ complement ที่เป็นส่วนขยายขึ้นมาเฉยว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ คราวนี้มันสามารถขยายตัวได้อีกครับ จากตอนแรกเรา I read a book แล้วใช่ไหม about history เนี่ยขยายคำว่า a book คราวนี้เรามาขยายต่อว่า แล้ว history ของอะไรอะ history of ใครดี ใครดี of เมื่อกี้ในหัวนะครับ Mongolian เกี่ยวกับชาวมองโกเลียน เกี่ยวกับชาวมองโกเลียนตรงนี้ครับ ก็มาขยายคำว่า history นี้อีกทีอยู่ดีอีก เพื่ออธิบายว่าโอเค เกี่ยวเป็นอ่านเราอ่านหนังสือนะ หนังสืออันนี้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ซึ่งประวัติศาสตร์อันนี้เกี่ยวกับของมองโกเลีย ประมาณนี้ครับ ทีนี้ในการแปลหรือว่าในการเอ่อแปลความ เออไงก็แปลความแหละเนาะ เราก็ดูกันก่อนครับว่าโอเค ประธานของประโยคหลักๆเนี่ยตัวไหน ก็คือ I ใช่ไหมกริยาหลักของประโยคคือคำว่าอะไร ก็คือ read กรรมของประโยคครับคือ a book เนาะ เราดูแค่นี้ก่อนครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ที่เราเห็น preposition น่ะขึ้นมาอย่างเงี้ย มันคือส่วนขยายความหมดเลยครับสำคัญนะ เพื่อที่จะได้เจาะจงมากขึ้น หรือทำให้มันละเอียดเข้าใจได้ง่ายขึ้น หรือเห็นภาพมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ เพราะว่าหลายๆคนจะมีปัญหาในช่วงแปลช่วงแรกเนาะว่า เอ้ย ประโยคมันยาวไม่รู้เรื่องเลย เราจะต้องเริ่มอ่านจากตรงไหน แล้วมันจะแปลเริ่มจากอะไรดี เริ่มจากอะไรครับ เริ่มจากตรงนี้แหละครับ ทุกประโยคมันจะต้องประกอบไปด้วย subject กับ verb เนาะ ถ้าเกิดประโยคทั่วๆไปนะครับ จะต้องประกอบด้วย subject อย่างกับ verb แน่นอน คือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง แล้วก็ภาคแสดง แต่ทีนี้ภาคแสดงมันจะมีขยายความเยอะไง เพราะภาคประธานมันก็เพิ่มไม่เยอะหรอก สมมติว่าเราบอกว่า a man อย่างเงี้ยใช่ไหมอ้าวภาพเบลอแป๊บนึงปุ๊บ อ่ะ ถ้าเกิดบอกว่า a man ใช่ไหมบางทีมันอาจจะขยายความเป็นแค่แบบ a a big man a tall man อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ แต่ภาคแสดงมันขยายการกระทำได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ read a book of uh, about history of Mongolia เนี่ย ก็เป็นภาคแสดงหมดเลยนะครับ มันก็จะงงตรงนี้ ดังนั้นหลักๆครับ พยายามโฟกัสหรือพยายาม indicate หรือระบุให้ได้ก่อนว่า ประธานประโยคคืออะไร main verb คือตัวไหนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนขยายหมดเลย ค่อยๆ แปลไปนะจ๊ะ ประมาณนี้คิดว่า prepositional phrase ก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับ ค่อยๆ เจาะไปทีละเรื่องนะ